สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะพามาชมแม่ไก่บ้านนะคะ เลี้ยงลูกไก่นะคะ ซึ่งก็จะเป็นลูกไก่บ้านที่ผสมกับไก่แจ้กับไก่บ้านนะคะสี่ตัวแล้วก็ จะมีลูกที่เป็นตัวสีเหลืองเนี่ยนะคะตัวสีเหลืองนี่จะเป็นลูกของ ไก่ไฮบริดกับรถแดงตัวนี้นะคะ ซึ่งผสมกันมานะคะ ก็จะให้แม่แม่ไก่บ้านเลี้ยงนะคะ ซึ่งแม่ไก่บ้านก็จะชอบเลี้ยงลูกส่วน แม่ไก่ไฮบริด ก็จะฟักลูกไม่เป็นนะคะ ทีนี้ก็จะให้แม่ไก่บ้านเนี่ยช่วยฟักลูกให้นะคะ ตัวสีดำๆนี้นะคะ ดำๆนี้จะเป็นลูกไก่ของเอ่อไก่ไข่บราพลีมัสล็อกคู่นี้นะคะ ซึ่งคู่นี้เขาก็ไม่ฟักลูกนะคะ ก็เลยให้แม่ไก่บ้านเนี่ยช่วยฟักให้นะคะ เพราะว่าแม่ไก่บ้านเนี่ยจะเก่งแล้วก็ฉลาดในการเอ่อเลี้ยงดูลูกแล้วก็จะชอบฟักลูกมากนะคะ เป็นแม่เลี้ยงที่ดีมากเลยนะคะ